ไปพบกับตัวจริงของปรัสนีข้อที่1คุณหยาดพิรุณ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้ะ
ทางนี้
สวัสดีฮะสวัสดีฮะแหมออกมาก็ฮาแล้ว
ไม่คือขนาดเปิดเลขสี่ยังดูไม่ออกเลยว่าเป็นใคร
เออ
ดูออกสิอ่ะ
มารู้จักหยาดกันสักนิดหนึ่ง
ได้เลยยินดี
ชื่อจริงคือหยาดพิรุณเลย
หยาดพิรุณตั้งแต่เกิดคนจะเข้าใจว่า ตั้งใหม่เกิดใหม่
เออ
คือเกิดมากับหยาดพิรุณเลย
ชื่อนี้ใครตั้งให้
คุณตา
เออ
เพราะว่าเกิดตอนฝนตก ก็หยาดพิรุณเลย
แบบเพราะมาเลยเนาะ
นี่
แต่จริงๆชื่อเล่นที่หลายคนไม่รู้ก็คือ
จริงๆชื่อคุณแม่ตั้งให้น้ำฝน
อ่า
เพราะว่าพี่สาวชื่อน้ำมนต์
อ่า
น้ำฝนน้ำมนต์
อ๋อ่
ใช
ดีเราไม่ใช่น้ำมนต์
ไม่ได้มี
ไม่จะบอกว่าตอนแรกจะเล่นว่าพี่สาวชื่อน้ำมนต์เราก็
ความฉีกจากกันเลย
เออ
เลยชื่อผีไม่ใช่ จะดูน่ากลัว
เออเอาล่ะแล้วความฝันในวัยเด็กสมัยตอนเด็กๆเลยอยากทำอะไร
อุ้ยตอนนั้นฝันเห็นงูเนาะ
ฮะ
มันก็งูรัดอะเจ๊
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่คนละความฝัน คือก็พอถามว่าความฝันคืออะไรมันก็นึกไม่ออก แต่ถ้าถามว่าแบบอยากทำอะไรโตขึ้นมาอยากทำอะไรเป็นคนชอบร้องเพลง
เออ อืม
ใช่ค่ะชอบ entertain ชอบแบบว่า joy คนอะไรอย่างเงี้ยชอบเจอผู้คน
อ้าวแล้วตอนเด็กๆเราเติมเต็มความฝันยังไงบ้าง
คือเคยเล่นไหมฉันอยู่บ้านคนเดียวตอนนั้นแล้วก็แบบว่าไม่คิดว่าไม่มีใครอยู่บ้านแล้วก็เลยหยิบไม้กวาดอันนึงขึ้นมาแล้วก็เล่นเป็นกีตาร์อ้าวหนาวหนาวเนี่ย
อ๋อโอ้โห อ๋อเป็นนักดนตรีเลย
แล้วก็ร้องเพลงอยู่คนเดียว
แล้วก็ร้องเพลง
เคยทำไหมเจ๊
เคยไหม
หนูเป็นครู
เห็นไหมล่ะ
สอนกับกำแพงนักเรียนเปล่า
อ่า
เห็นไหมขับ
ทุกคนมีจินตนาการ
ก็ขนาดหนูยังเล่นเป็นพระแม่ธรณีอ่ะ
เห็นไหมล่ะ ตอนเด็กแม่ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้
เอาผ้ามาพันแล้วก็มวยผมเนี่ย
แม่ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะแม่ขับรถมอเตอร์ไซค์อย่างนี้
เออ
ไปทุ่งนาฉันก็เอามือกวาดหญ้าเลยโอ้ขอบคุณนะ
อ่า
เออ
คะ
ราชินี
อย่าดึงแรงจับ
อ๋อจับมือแตะ
เออ
มือเป็นหญ้าเป็น FC อะไรอย่างงี้
เอาแล้วตอนเด็กๆเราเคยไปประกวดร้องเพลงแข่งขันอะไรอย่างนี้ไหม
คือไม่เคยประกวดจริงจังแต่ว่าเป็นเด็กกิจกรรมจะถูกชอบถูกส่งไปประกวดนู่นประกวดนี้แล้วร้องเพลงมันก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืมเอาล่ะแล้ว เรียกว่าเคยทำอะไรจนแบบสุดท้ายท่านผู้ชมรู้จักหยาดพิรุณอย่างเต็มที่นั่นก็คือ
คืออยากว่าน่าจะเริ่มรู้จักตอนนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจไหมหนึ่งโอเค
ใช่
อ่า
ก็ยังไม่รู้จัก
รู้จักตอนที่เริ่มร้องเพลงแปลเพลงคนไปทั่วไปเลยอ่ะ
หนูรู้จักตอนไลฟ์สด
อ่า
ใช่
ที่ร้องเพลง
มันจะมาคู่ๆกัน
ใช
เอ่อ
อะไรแบบนั้นแล้วก็เริ่มทำช่อง
เออ
YouTube เริ่มไลฟ์เริ่มให้คนโทรเข้ามาเล่น
เออ
อ่า
เริ่มทำเพลง cover
โ
ใช
ถ้าแบ่บเปรี้ยงป้างมากจริงก็แน่นอนก็ต้องเป็นแบบว่างแล้วช่วยโทรกลับ
ม
ใช
เออ
ที่ทุกคนรู้จักว่าฮาหรือว่าฮาลาไม่ว่างจริงๆอย่างเงี้
่
เนี่ย
ยค่ะ
เออทำไมตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราแบบคิด
ใช่ สุริยุปราคา ตอนนั้นเกิดสุริยุปราคา
อ๋อไอเดียนี้มันเกิดจาก
ใช
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
่เป็นเทวดานำทาง ใช่ค่ะ
เราก็เลย
เราก็เลยเกิดนิมิตใช่แล้วก็เลยเกิดนิมิตเป็นเพลงนี้ขึ้นมา
cover เพลงนี้ขึ้นมา พอปล่อยออกไปแล้วเป็นไง feedback ที่กลับมาหาเรา
คือมหัศจรรย์พันลึกมากเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะทำจริงจังทำเล่นๆสนุกสนานแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ ตื่นเช้ามาแล้วก็ล้านล้านวิว
เออ
แล้วคนก็โทรมาเต็มเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบอุ๊ย
อืม
นี่ฉันดังแล้วเหรอ
เออภายในข้ามคืนเนาะ
ฉันแบบมันภายในค่ำคืนอะไรอย่างงี้แต่ก็แบบสนุกสนานกับเพื่อนๆตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นคนที่แบบมีเขาเรียกวลีฮิตๆขึ้นมาเลยมีอะไรบ้าง
ใช่ มันก็มีละแม้มีอาหรือมีวาซานมีแบบหรือนี่หรือนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันเป็นคำที่พวกเราคุยกันอยู่แล้วเล่นกันอยู่แล้วกับเพื่อน
ใช่
อ่า
แล้วเวลาเรามันเป็นไปถูกอยู่ในสื่อเขาจะตัดแค่แบบช็อตสั้นๆนั้นมันก็จะกลายเป็นมีมไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เป็นคำพูดที่แบบเรียกอะไรพูดกันอยู่แล้ว
ใช่ เล่นกับเพื่อนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วพอแบบมีชื่อเสียงเข้ามาเป็นที่รู้จักชีวิตหยาดเปลี่ยนไปไหม
ที่เห็นได้ชัดเลยจะเป็นในส่วนของน้ำหนักตัว
อืม
ใช่น้ำหนักขึ้นเยอะมาก <laughs>
เอาชีวิตสิไม่ได้เอาร่างกาย
ก็มีก็คือได้รับโอกาสมากขึ้นได้รู้จักคนเยอะขึ้นเนี่ยก็ได้มาเจอแม่ๆเจอเพื่อนๆพี่ๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างที่เมื่อก่อนไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยได้ร้องเพลงได้แสดงหนังแสดงซีรีส์ละครอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากเล่นมาตั้งแต่เด็ก
อ่า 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 อ่า
ใช่
แล้วตอนนี้วางแผนในวงการบันเทิงไหมอยากจะทำอะไรต่อไปยังไง
คือตอนนี้คือคงเป็นแบบทำเพลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับงานร้องเพลงตอนนี้ก็รับงานร้องเพลงอยู่
อ่า
รับงานพิธีกรแล้วก็ออกอีเวนต์รีวิวสินค้าในช่องตัวเอง
โอ้โหนี่เรียกว่าทำได้ครบทุกอย่างเลยเนาะมีความสามารถ
ใช่ ค่ะ Yes ใช่ค่ะ
มีใครแบบเคยมาแบบคอมเมนต์ไหมเอ๊ะแบบตกลงเอ๊ะคุณหยาดนี่สเปคเป็นยังไงชอบใครยังไงมีไหม
คือ หลายคนจะเข้าใจว่าเป็นผู้ชาย อะไรเงี้ยเคยมีคน search ใน Google ว่าหยาดพิรุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ
หมายถึงว่าเวลาพิมพ์ Google เนี่ยเหรอ
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่
พอ เออเคลียร์เลย
<laughs> ไม่เคลียร์ค่ะไม่เคลียร์
เอ้าทำไมอ่ะ
อยากให้เป็นแบบว่าปริศนาธรรมต่อไป
อ๋อเหรอให้มาค้นหาเอาเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นสถานะหัวใจเป็นยังไงตอนนี้
เขาถามถึงสเปคปะเมื่อกี้
ฮะ <laughs>
เขาถามถึงสเปคว่าชอบผู้ชายแบบไหนปะ
เข้าใจยังว่าทำไมเทปนี้จะจบตี
ไม่
2อ่ะ
ก็อ่านตามสคริปต์อ่ะ คิดว่าสคริปต์น่าจะถูกกว่า
อ่ะ
เออเอาสถานะหัวใจเป็นไงถ้า
happy ดีค่ะ happy ดีมีความสุขสนุกสนานก็อ้วนท้วนสมบูรณ์กับแฟนก็ชอบตะลุยกินข้าวกันอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า เออโทษนะตอนเด็กๆเคยเป็นแบบทูตวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ไหม
ใช่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนค่ะใช่เป็นตัวแทน
ฮะ
17 ภาษานะคะ
ประเทศไทย Yes
17 ภาษา
Bonjour ค่ะ Comment allez-vous
ยังไงนะ อ๋อเหรอไปแลกเปลี่ยนที่ไหน
ใช่ค่ะ ก็แลกเปลี่ยนที่ <laughs> จะคิดมุกไม่เอาละมุกเยอะแล้ว
วัดยางเอ็นวัดยางเอ็น
เออแลกเปลี่ยนที่ไหน
ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เหรอเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้
สนุกค่ะสนุกดีสนุกสนาน
เออ อายุกี่ขวบตอนนั้น
อย่าใช้คำว่าขวบเลยค่ะตอนนั้นแก่ <laughs> ค่อนข้างเยอะแล้วประมาณ17-18แล้ว
ก็ยังพอได้ยังพอได้
ก็ยังเด็กๆเป็น high school อะไรอย่างงี้เป็น high school girl นี่ไงคะก็คือที่มาของชื่อ
อ๋อ
ปิงลี่ Famous ก็เกิดจากการแบบสอนภาษาอังกฤษ
อ่า อ่า
เกิดจากการเขาเรียกอะไรนะ
เลยเหรอวะ
ควบรวม
เจ้าของชื่อก็ยังไม่รู้เลย
ควบรวมควบรวม ควบรวม
เอออ่ะก็ถือว่าเป็นความสามารถอย่างหนึ่งเห็นความสามารถแบบนี้ท่านผู้ชมแบบอยากจะติดตามหยาดได้ที่
ใช่ค่ะ
ก็ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ IG Facebook TikTok YouTube อะไรอย่างเงี้ยก็ทุกช่องทางออนไลน์โทรศัพท์ก็ได้แต่ว่า
พิมพ์ว่าอะไรพิมพ์ว่าอะไร
หยาดพิรุณขึ้นมาหมดเลยใช่ใช่แต่ว่าก็เลือกดูเอาก็มีคลิปดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
หยาดพิรุณเลยขึ้นมาหมดเลยนะ อันนี้ใช้วิจารณญาณ
วิจารณญาณในการรับชม
โอเคอ่ะแล้ววันนี้หยาดยังอยู่กับเรา
ค่ะ
เดี๋ยวจะนั่งข้างๆคนที่เขาตอบถูก
ได้เลยว่ายินดีด้วย congrats
แม่ทำไมออกเสียงชัดเลยขนาดนี้
<laughs>
เอาละงั้นเดี๋ยววันนี้นั่งข้างๆ
ได้เลยค่ะยินดีได้ค่ะ
พัมกิ้นก่อน อ่ะขอบคุณครับหยาดครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ